อ๋อพาทัวร์นะวันนี้
ฮะ
อ๋อพาทัวร์ไปไหนไม่รู้
แน่นอน
ดูแปลกๆมากเลย
ก็นั่นแหละไม่เคยเห็นเคยเห็นเปล่า
ไม่เคย
ก็นั่นแหละ ก็ไปดูสิ
<laughs> อะไรของคุณเนี่ย พาฉันไปไหนก็ไม่รู้
แม่อยากเป็น explorer แม่ก็ต้อง explore สิ
เออ explore อยู่แล้วล่ะ ข้างบนมีคนนั่งด้วย
ดูบันไดอันนั้นน่ะ
ฮะ
ดูบันไดอ่ะ
บันไดเหรอไม่ขึ้นหรอกจ้ะ ยังไงก็ไม่ขึ้น
ใช่แล้วแต่มันดูสิ
<laughs> เออเนาะเหมือนลอนดอน เหมือน Tower of London เลย
นอกแปลก
เออ
อ๋อมันเป็นเหมือนล็อกไง
อ๋อเวลาเขาเปิดให้น้ำออกไม่นานละน้ำมันไปเนาะ
เนี่ยแต่มันลิฟต์แบบนั้น
เออใช่ใช่ใช่ประตูน้ำ เขาเรียกประตูน้ำเหรอ
Probably.
เออใช่ประตูน้ำที่เขาปิดน้ำตอนนี้เขาเปิดน้ำมันเลยลงไปแล้วมันก็ขุ่นๆเมื่อกี้เออใช่เดาเอานะ
อืม ก็ดูแปลกเนาะ
<laughs> เออดูแปลกดิ
เหมือนไซไฟอ่ะ
South Block House
King Henry VIII visited Hull unexpectedly in September 1541, accompanied by his fifth queen, Catherine Howard, courtiers. The mayor and the sheriff met him near the Newlands and gave him the use of the Suffolk Palace for his 3-day visit. King Henry was delighted with his reception that he gave £100 <laughs> to the city and his sword, <laughs> which is held at the Guildhall today.
เฮียเหรอไม่น่า
Guildhall.
ไกลโฮอยู่ไหนก็ไม่รู้
We can go find the Guildhall.
ไกล
Hall.
ที่เข้าไปใต้น้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีให้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยอ่ะ
Oh, cool.
นี่ไงมีชาร์จให้ด้วย มาจากไอ้นั่นเนาะเขาเรียกอะไรนะตล เนี่ย มาจากแสงอาทิตย์เขาเรียกอะไรโอ้ลืมชื่อ เออเขามีที่ชาร์จให้ด้วย Deep the deep มีที่เที่ยวด้วยยังไม่เปิดมั้งแต่แพงมากเลยคนละ20 ปอนด์ โอ้ nice view ว้าว กว้างใหญ่ไพศาลมาก
Mm,
สวยจริง
yeah.
ๆ ว้าว
Yeah, there is something else.
สุดลูกหูลูกตาเลย ว้าว
โอ้โหดูแบบนี้ว่าโอ้แม่ เมื่อในตอนนั้นอู้ building เนี้ยเมื่อเท่จังเลย
เออ <laughs> อย่าไปคิดอะไรมากมาย
อะไรไป
<coughs> วิวกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยค่ะเพื่อนๆดูในวิดีโออาจจะไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ว่าจริงๆมันใหญ่มาก สุดลูกหูลูกตาไม่เคยเห็นวิวแบบสวยขนาดนี้เลย ว้าว มันเหมือนแบบตามแยกไงไม่รู้เนาะเหมือนแยกไปทางโน้นนะแยกไปทางโน้นแล้วก็แยกไปทางโน้น <laughs> โอ้ย
อืมนี่ไม่ได้เดินตั้งนาน มี sun glow glow หน่อย
อืม เออใช่ใช่ โดนแดดนิดหนึ่งวันนี้ โอ้ยมีความสุขได้เดิน
อืม
ชมวิว
ใช่ค่ะ
โอ้โห น้ำมันลงนะคะ ตอนนี้น้ำลง
แล้วก็ตอนเนี้ย Rum Distillery open แล้ว <laughs>
แปลว่าอะไร
It's open. <laughs>
เนี่ยนะ
The rum place.
อ๋ออู้ดูน้ำสิอู้ดูน้ำมันตัดดู ดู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  น้ำมันตัดเข้ามา ลงทะเลใหญ่ โอ้โห
น่าจะมีหอยเยอะเนาะ
เออ ลงไปจับหอยไหม
เพราะมันดินแบบนั้นอ่ะ
<laughs> ลงไปจับหอยไหมอ๋อ
บ้าไม่เอา
<laughs> ไม่บ้านะก็จับหอยกันนะลูก
ไม่ต้อง No หอย
ไปจับหอยกันไหม
No หอย for you.
<laughs> ได้แดดนิดหน่อยวันนี้ โอ้ชื่นใจมากๆเลย ไม่ได้เจอแดดหลายวันแล้ว เข้ามาเยอะๆ <laughs> ดูน้ำตรงนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม น่ากลัวน่ากลัว นะคะ น้ำลงอู้นกอะไร ปากยาวๆฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห ปากยาวมากเลย วิวคงสวย ได้มองข้างบนเนาะ ไป ไปค่ะ คนสวย
There's more place. Look เราจะเดินไปตรงเนี้ยเราอันนั้นมันอยู่ตรงนั้นแต่เราก็ดูตรงเนี้ยก็ได้ Look, the fruit market ไง
โอเค ไปไหนนะวันเนี้ย
Just turn around.
Fruit market นะ ไปดูเผื่อ
I'm not รู้ว่าเขาไม่ได้ไม่มีอะไรหรอกแม่
โอเค
รู้ว่าเขาบอกว่าเป็น market แต่จริงๆอ่ะจะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเข้าก็ได้อากาศที่อังกฤษเปลี่ยนแปลงไวมากเลยเนาะ
หนู เห็นไม่ใช่
เมื่อเช้าในทั้งหิมะทั้งฝนตก ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยแดดออกแต่หนาวนิดๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูโคลนค่ะคุณผู้ชมตอนน้ำมันลงนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่อะไรค่ะ โคลนแบบ เคลอะ แบบ ใหญ่น่ากลัวถ้าลงไปน่าจะจมตรงคอเลยนะเนี่ย โอ้ น่าจะจมถึงคอ อ่ะเดี๋ยวกลับไปต่อกลับไปในเมืองต่อแล้วเดินออกมาไกลล่ะ โอ้โห ตึกนั้นอะได้วิวสวยน่าดูเลย เนอะอ้อนเนาะ ได้วิวสวย อันนี้มันเปิดได้เนอะอ้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
มันน่าจะเปิดได้อ่ะ
เปิดได้ นั่งไกลโฮนั่งไกลโฮ
โอ้ อ๋อ เนี่ย
ไม่อยากว่ายน้ำวันนี้แม่
เออ น้ำยังหยดอยู่เลยพี่น้อง พูดเลยว่ามันคืออะไรตรงเนี้ย ใครบอกทีนะคะตรงไหนมีทะเลก็มีธุรกิจเข้ามานิดหน่อยเนาะพูดถึงอะ Fruit Market โอ้สวยนะ
โอ้ว้าว
Nice
Nice.
Lavender
โอ้
โอ้ร้านนี้
50% off the plant.
Crystal cocktail. I think
Oh, it's nice here.
oh
กาแฟ สวย
nice place to come visit. คงจะดีนะ at night อะ
อืมเนาะ
Not bad, look, wedding dress.
I'm not sure about that, but yeah.
<laughs> I don't think wedding dress.
Oh, nothing.
นี่อะไร
Oh, look. Shop there. ร้าน Vintage.
A lot of vintage stuff in here. I love it. Yeah. Humber Street Gallery มันเป็นทรายเก่านั้นอะ
Yeah, look.
Pineapple เยอะจังเลย
Oh,
Squashy pineapple
squishy pineapple.
<laughs> มันเป็นของเก่าเนาะ
Mm.
Humber
Look at that
Fruit
sign. What a lovely sign.
Rocker
Art and soul. โอ้อยากดื่มกาแฟไหม
อยากดื่ม
ไว้ดูก่อนแล้วค่อยเอามาดื่มเพราะว่าหนูหนาว
ดื่ม น่าเดินเที่ยวนะ
อืม
เป็นเมืองที่น่าเดินเที่ยวนะ
สีมันมีของ มันไม่ว่ามีเก่าๆแล้วก็ใหม่ๆแล้วก็ urban
If I come back here, I wouldn't stay that side.
ที่คือ
I stay this side.
<laughs>
Yeah. Ooh, smell burger.
อืม
Main alley. Martin Alley. Okay. <laughs>
What's that? Here you go.
มาดูเรือพามาดูเรือนะคะพี่น้อง เรือเก่าแก่ อ๋อ เรือสำหรับถังขยะ โอ้ ตัวนั้นเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าหนาวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆหนาวแต่ก็โอเค แดดออกอย่างงี้ค่อยยังชั่วหน่อย อากาศแบบเอาแน่นอนไม่ได้เลยเมื่อเช้าก็หิมะตก เมื่อคืนก็หิมะตก ตอนนี้แดดดีก็ไม่ว่ากันเนาะ มาเที่ยวนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ย เมืองนี้น่าเที่ยวค่ะ มีที่ให้ดูเยอะแยะเลย เนาะอ่ะเนาะ มีทั้ง
มันแปลกเพราะว่ามันอะไรรวมกัน
ม
มันมีแบีบว่าอะไรใหม่ๆแล้วก็มีอันเก่าแล้วมันก็มีอันแบบว่ามันเก่าแก่แต่มันยัง มันแปลกนะแม่มันรวมมิตรน่ะ
รวมมิตรมีทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ หนูว่าตรงนี้มันจะเป็น trendy อะแม่
เออแถวนี้มันเป็น trendy มากเลย มีร้านกาแฟร้านอาหารที่ดูแบบ modern modern trendy ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งแบบ คนที่ local เขาอยู่เนาะ คนที่เขาอยู่ที่เนี่ย นี่อะไรอ่ะ Good morning.